เป็นวันที่พวกเรา ได้พร้อมกันมา สวดมนต์ ต่อไป เราก็จะฝึกสติ ด้วยการ ภาวนา รู้สังขาร คือรู้อยู่ที่หน้าผากหนึ่ง รู้อยู่ที่กลางใจมือขวาหนึ่ง รู้อยู่ที่กลางใจมือซ้ายหนึ่ง ถ้าพวกเราทุกคน อยากจะได้บุญเยอะๆก็พยายามไม่คิด ไปเรื่องอื่นเรื่องใด ขอให้ใจของเรานั้น จดจ่อ อยู่กับคำบริกรรมภาวนา เพราะว่าถ้าใจของพวกเรานั้น จดจ่อ อยู่กับคำบริกรรมภาวนา จิตของเราก็จะเกิดสติสัมปชัญญะ เมื่อสติและสัมปชัญญะเกิดขึ้น สมาธิก็จะพึงเกิดขึ้น เพราะเราต้องการบุญ เมื่อเราต้องการบุญแล้ว ก็ขอให้เราจง เอาจิตของเรานั้น อย่าไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ขอให้เรากำหนดสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้น สัก10 นาที เพื่อให้เกิดเป็นสมาธิขึ้นมา พุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธ ธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผาก กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลาง โธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสั อยู่กลางซ้ายโตอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวา ธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางโตอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้ากลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวา โตอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้ากลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่ อยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือกลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโม โตอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลาง จำทัดโตอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลาง ซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้าย สังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลาง กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้าย จับอารมณ์ จับความรู้สึก ที่จิตของเรานั้น ตั้งมั่น เป็นสมาธิ มีความสุข เกิดขึ้นภายในจิตใจ ของเรา พวกเราทุกคนนั้น นับว่าเป็นคนที่มีโชคดี มีวาสนา มากกว่าอีก หลายๆล้านคน เพราะว่าพวกเรานั้น ได้มาแสวงหา ซึ่งทรัพย์สมบัติภายใน ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ เราแสวงหาทรัพย์ภายนอก จะเป็นเข้าของเงินทอง สิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ติดตัวเราไปเลยแม้แต่สลึง เดียว แต่สิ่งที่จะติดตัว พวกเราไปได้ทุกคนนั้น ก็คืออริยทรัพย์ภายใน บุญกุศลนี่แหละ ที่มันจะตามส่งเราไป ทุกภพทุกชาติ ขอให้เราจงสำนึกสำเนียกในใจว่า เราเกิดมาชาตินี้ เราประสบพบเจอกับความทุกข์ยาก ความลำบาก พบกับความจน พบกับความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเพราะว่า ในอดีตชาติของพวกเรานั้น ไม่ได้สร้างวาสนา ไม่ได้สร้างบุญ ที่ มาก ไม่ได้สร้างบุญ มากมายก่ายกอง เราอาจจะสร้างบุญ เพียงเล็กน้อย ชาตินี้ พวกเราจึงเกิดมาต่ำต้อย กว่าคนอื่นเขา แต่พวกเราทุกคนนั้น ก็อย่าไปน้อยใจ ในวาสนา ของตัวเราเอง เพราะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พวกเราทุกคนนั้น กำลังแสวงหาอริยทรัพย์ภายใน ก็คือบุญกุศล ที่พวกเราทุกคนนั้น ได้กระทำให้เกิดมีขึ้น ภายในวันนี้ เหมือนที่เราแผ่เมตตาว่า ปริยานังวาปาปะกังวา จะเป็นกรรมดีก็ตาม เป็นกรรมชั่วก็ตาม ถ้าเราทำอะไรขึ้น เราต้องได้รับสิ่งเหล่านั้น หว่านพืชเช่นไร ต้องได้ผลเช่นนั้น เหมือนตอนนี้ พวกเราทุกคนนั้น มีโอกาส มาสร้างความดี ให้กับจิตใจ ของพวกเราเอง เมื่อจิตใจของพวกเรา เกาะติดอยู่กับ บุญกุศล ที่เรียกว่า อริยทรัพย์ภายใน บุคคลใดก็แล้วแต่ ที่มีอริยทรัพย์ภายในมา บุคคลนั้น ย่อมจะประสบพบเจอแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ตัวเราเองมีความสุขไม่พอ ความสุขจากที่พวกเราทุกคน ได้กระทำขึ้นนั้น ย่อมส่งผลไปให้ คนที่อยู่ใกล้เคียงเรา อาจจะเป็นลูก หลานของเรา ก็คอยจะได้รับความสุข คือบุญกุศลนี้ด้วย ใครอยากให้ลูกเต้าของเรามีความสุข มีความเจริญ ก็ขอให้พวกเรานั้น จงหมั่นสวดมนต์ และนั่งกรรมฐาน ตื่นเช้ามานั้น ก็ขอให้เรานึกถึงคุณพระไว้ก่อน ก่อนจะนอน ก็ให้เรานึกถึงคุณพระไว้ เพราะว่าความฝันทั้งหลายนั้น จะได้เกิดเป็นฝันที่ดี ฝันที่ไม่ดีหรือลางร้ายทั้งหลาย ย่อมจะไม่ประสบพบเจอ อย่างแน่นอน ถ้าเราสวดมนต์ได้ ก็ให้เราสวด นะโมอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน แล้วก็สวดบทยันคุณแล้วก็บทเมตตา ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกคืน ชีวิต ของพวกเรานั้น ย่อมจะพบ แต่ความเจริญ และความสุข ตลอดจนผู้ล่วงลับ จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นพี่น้องของเรา คนทั้งหลายเหล่านั้น ก็คอยจะได้รับบุญกุศลจากเราด้วย ถ้าลูกเต้าของเรานั้น ทำกิจการงานสิ่งใดอยู่ บางครั้งถึงคราวตกอับ ไม่มีอะไรจะช่วยได้ แต่ด้วยอำนาจ บุญกุศลที่พวกเราทุกคน มานั่งสวดมนต์ มารักษาศีล มาเจริญภาวนา สิ่งเหล่านี้แหละ จะช่วย ลูกเต้าของเรานั้น ให้มีกิจการ ที่รุ่งเรือง สว่างไสว เรามานั่งตรงนี้ หรือนั่งดูอยู่ในไลฟ์สด หรือนั่งฟังอยู่ในบ้านปันสุข ขอให้พวกเรานั้นไม่ได้ลงทุน อะไรสักบาทเดียว ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง แต่เราสามารถ ได้บุญเยอะ เพราะเราได้ลงเอาทุนเอากาย เอาวาจาเอาใจของเรานั้น มานั่งสวดมนต์ มานั่งภาวนา ตรงนี้ นับว่าญาติโยมทั้งหลาย ได้ลงทุนแล้ว โดยการลงทุนใช้กาย ใช้วาจาและก็ใช้ใจมาสวดมนต์ตรงนี้ ขณะที่เราทุกคน สวดมนต์นั้น เชื่อได้ว่า ศีลของพวกเรา ย่อมบริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ บุญก็ส่งผลให้ กำลังของบุญก็จะสูงขึ้น เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์ตรงนี้แล้ว เราก็ได้สวดมนต์ การสวดมนต์นั้น เหมือนเป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง ถึงเราจะสวดได้ หรือสวดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ขอให้เราตั้งใจ ฟังที่เขาสวดได้ บทไหน ที่เราสวดได้ หรือพอจำเขาได้ ก็เราก็สวดคอคอตามเขาไป สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น มันจะได้บุญมหาศาลเป็นอริยทรัพย์ภายใน ก็คือใจของเรานี่แหละ ถ้าใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน ใจของเราตั้งใจฟังการสวดมนต์ ใจของเราตั้งใจ ในการนั่งภาวนา ถ้าใจของเราไม่คิด ไปที่อื่น ใจของเราตั้งมั่น อยู่ตรงนี้ จนจิตของเราสงบ เยือกเย็น และเบิกบาน และมีความสุข ในขณะที่เรานั่งภาวนา ตรงนี้แหละสำคัญมาก เพราะมันจะทำให้เรา ได้บุญมาก แต่ว่า ถ้าจิตของเรา ยังฟุ้งซ่าน คิดไปโน่นคิดไปนี่ มันก็ได้บุญเหมือนกัน แต่มันได้บุญน้อย น้อยกว่าการที่ จิตของเราสงบ ขอให้เราจงเชื่อมั่น ในคุณงามความดี ขอให้พวกเราจงเชื่อมั่น ในการที่เรามีศีล เรามานั่งภาวนา ให้เรามีศรัทธาเชื่อมั่นอย่างเดียว แล้วปาฏิหาริย์ทุกอย่าง จะเกิดขึ้นมี กับพวกเรา คนไหนอยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็จงพยายาม รักษาศีล สวดมนต์ นั่งภาวนา ให้ได้ทุกวัน ตื่นเช้าปุ๊บ ก็ให้นึกถึงพระปั๊บ พยายามใส่บาตรพระ ให้ได้ทุกวัน ถ้าเราใส่บาตรพระได้ทุกวันเหมือนเรา ทำทาน เหมือนเรามีของกินทุกวัน เราสละข้าวของเราเพียงเล็กน้อย เพื่อเป็นอาหารทิพย์ เป็นน้ำนมทิพย์ เพราะเกิดชาติหน้าฉันใด ถ้าเรายังเข้าไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน เราจะได้เกิดมาไม่ยากจน เราจะได้เป็นมหาเศรษฐี เพราะการให้ทาน แม้เพียงข้าวทัพพีเดียว ก็ได้อานิสงส์มาก วันนี้พวกเราพ้องด้วยทาน ด้วยศีล ด้วยภาวนา เป็นอริยทรัพย์ อันประเสริฐ ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน วันนี้ก็ขอพูดธรรมะ เป็นเครื่องสติเตือนใจ พวกเรา พอแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปพวกเรามีบุญแล้ว เราจงพยายามแผ่เมตตากรวดน้ำ ไปให้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย ได้โมทนาบุญ เกิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราได้รับความทุกข์อยู่ ด้วยอำนาจบุญที่เราแผ่ได้นั้น เขาจะได้พ้นจากความทุกข์ เรามีความสุขเขาก็มีความสุข เราจงตั้งใจ นึกหน้าพ่อแม่ของเราให้ออก นึกหน้าปู่ย่าตายายพี่น้องของเราที่ตายไปแล้วให้ออกว่าเขามีรูปร่างแบบไหน เขาจะได้มาโมทนาบุญกับเรา